ครับผม ช่างหนูครับเจอกันแล้วครับเหมือนเดิมวันนี้จะพาตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นประตูเดียวนะครับผมของไอ้ยี่ห้อมิตซูบิชิครับผมเพราะว่าไฟเข้าคอมไม่เดินไม่เย็นครับผมถูกต้องครับถ้าเกิดว่ามันมีหลายสาสองสามสาเหตุอยู่ ถ้าไฟเข้าและคอมทำงานไม่เย็นก็อีกส่วนหนึ่งครับแล้วที่ไฟเข้าคอมไม่ทำงานมันก็อีกส่วนหนึ่งมันมีสาเหตุอยู่ครับไม่ใช่ว่าช่างตู้เย็นที่บ้านไฟเข้าไม่เย็นก็ใช่ถูกต้องต้องเช็คเซ่ดูก่อนว่าไฟเข้าคอมเดินหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวแล้วผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับเราต้องอันดับแรกเสียบลองดูก่อนนะครับ นี่หลอดไฟติด เพราะหลอดไฟที่ผมย้ำมาแทบทุกคลิปทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าหลอดไฟนี่มันไม่เกี่ยวคนละส่วนครับมันเป็นไฟ220เต็มๆถ้าเราปิดประตูชุบมันก็จะดับ นี่ครับเขาเป็นไฟต่างหากไม่เกี่ยวกับส่วนและส่วนคอมไม่เกี่ยวกันครับเดี๋ยวจะพาตรวจเช็ค เอาเบื้องต้นนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะครับดูเบื้องต้นของมันก่อนเลยครับไอจุด สาเหตุของมันว่าคอมมันเดินหรือเปล่าครับผมเนี่ยที่ถอดนี่มาครับผมมันเป็นปิ๊กอยู่ถอดโอ้มันหักกรอบมาแล้วครับโอ้มันกรอบมาแล้วปล่อยมันครับเดี๋ยวหาที่ครอบใส่ต่างหาก ยกนี้ออกมาอย่างนี้ครับ ถอดนี่ไปเลยครับสองตัวนี้ นี่ครับเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียก overload อันนี้รีเลย์ ครับผมถอดนี้ดู ก็การตรวจเช็คทางหนูก็บอกไว้แล้วครับการตรวจเช็ครีเลย์ overload เป็นยังไงครับเขย่าดู แล้วก็แก๊กใช้ได้ครับ อันนี้เขาเรียกว่า รีเลย์ตัวนี้ ตรวจเช็คง่ายคือเขย่าดังกลาว เสียอันนี้ไม่เสียครับผมมันไม่เสีย ทีนี้เรามาเช็คไฟดูก่อนครับผมทำไงถ้าเกิดไม่มีเครื่องมือ ถ้าเรามีเครื่องมือใช้มิเตอร์วัดได้แต่ถ้าไม่มีเครื่องมือก็หาหลอดไฟมาหลอดนะครับนี่ผมเตรียมไว้เผื่อ ในการซ่อมตรวจเช็ค นี่ครับเรา เสียบไว้อย่างนี้เลยครับ ก็ระวังหน่อยสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องไฟก็ทำก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ยัดไปในรูนี้เลยครับก็คือเราเสียบพอรู้คร่าวๆของเรานะครับบอกยาวเนี่ยมัดเลยครับมัดไว้เลย แต่บางท่านส่วนมากก็ใช้เขาเรียกอะไรเช็คแลมไขควงวัดไฟบอกช่างมันมีไฟมาสองเส้นครับต้องมีสองเส้นครับผมถ้าสายมันขาดเส้นใดเส้นหนึ่งไฟจะวนกลับมาสองเส้นตอนนี้ผมทำอย่างนี้เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับถ้าไฟ220โวลต์มามันไฟหลอดนี้จะติดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับถ้าเสียบปลั๊กดู นี่ครับ ถ้าอย่างนี้ แสดงว่าไฟไม่มานะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กแป๊บหนึ่งใช้มิเตอร์วัดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะว่าหลอดเทียนขาดหัวเทียนขาดหรือเปล่าไม่ขาดครับผมหลอดที่ผมใช้งานอยู่นี่ครับถ้ามีมิเตอร์วัดผมแนะนำให้ใช้แบบนี้ สำหรับที่นี่ครับตั้ง220นะครับผมจี้ไปอย่างนี้ครับสองเส้นนี้ นี่ครับไม่มีครับไม่มีไฟลงมา ถ้ามีไฟลงมาที่เราทดลองแบบนี้ สำหรับคนที่ว่าต้องการตรวจเช็คเบื้องต้นถ้าไฟมาหลอดนี้มันจะติดครับ220โวลต์ครับผมถอดปลั๊กก่อนนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาตรวจด้านหน้าหาตู้เย็นมานี่เลยครับอันนี้คือขั้นตอนแรกที่เราตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เราหันมาเลยนะครับนี่เลยครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกแบบหนึ่งอันนี้เก็บไว้ให้ดีก่อนนี่ครับต่อขั้นตอนต่อมาเราดูตรงนี้ เราไปถอดดูในช่องฟิตเลยครับ ตอนนี้มันจะมีตัวเทอร์โมตัวนี้อยู่ครับผมเราต้องตรวจเช็คดูว่ามันมีไฟมาไหมว่ามันเสียหรือเปล่าถอดลงก่อนครับถอดระวังหน่อยนะครับวาง ที่เหมาะสมนี่ครับมันจะมีน็อตอยู่ ด้านนี้ถอดมาเลยครับจะมีน็อตอยู่4ตัว ลองตรวจเช็คไปตามขั้นตอนทีละขั้นตอนเราจะรู้ไล่มาเป็นขั้นตอนมาจะรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนครับต้องไล่หาไฟให้มาก่อนนะครับเป็นการตรวจเช็คเบื้องต้น ตอนนี้มาขั้นที่2ครับตอนด้านหลังไฟไม่มาแล้วก็ต้องดูตรงนี้ครับผมเพราะว่าตู้เย็นประตูเดียวมันก็จะมีแค่ตรงนี้ตรวจเช็คดูก่อนเลยครับ น็อตตรงนี้จะยาวสักหน่อยหนึ่ง ค่อยๆถอดมันนะครับใจเย็น มันก็หลายเหตุการณ์นะครับตั้งตู้เย็นไม่เย็นไม่เย็นครับผมไปดูก่อนครับว่าคอมมันเดินหรือไม่ไฟเข้าไฟเข้าอย่างที่ผมบอกไฟนั่นคือคนละส่วนนะครับมันเป็นไฟ220โวลต์เขาต่อไว้ต่างหาก ค่อยๆถอดค่อยๆแกะมานะครับใจร้อนไม่ได้ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ เราถอดที่ออกมาก่อน อันนี้มันเป็นสายกาวแต่ตรงนี้ เราต้องบิดออกครับบิดหมุนดึงครับหมุนไปตามเข็มนาฬิกาครับหมุนตามเข็มนาฬิกาครับไปหมุนยับลงล่างไม่ได้มันมีเกลียวอยู่ครับ อันนี้กลัวกดปุ่มละลายน้ำแข็งเขา หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วหมุนดึงหน่อยครับผม แล้วค่อยออกมานี่เลยเพราะว่ามันเป็นล็อกมันอยู่นี่ อันนี้สายนี้ไม่ต้องสนใจครับมันเป็นสายกาวกันช็อตครับผมลงดิน ถอดนี่มาก่อนเลยครับ ถอดนี่มาทีนี้ถ้ามีมิเตอร์วัดมันก็จะไม่ได้แต่ถ้าต้องการจะรู้อยากจะรู้เลยเราก็ต้อง นำสองเส้นรวมกันแต่ทีนี้ผมตรวจเช็คพาตรวจเช็คตรงนี้ก่อนละครับถ้ามีมิเตอร์วัดนะครับถ้าว่าเราจะไม่รู้เลยถ้าไม่มีมิเตอร์วัดเราจะไม่รู้ตัวนี้ดีหรือเสียครับตัวนี้เขาเรียก thermo ครับผม thermostat นะครับผมเราจิ้มไปที่นี่อันนี้ วางอย่างนี้อ๋อไม่ค่อยเห็นนะครับ ด้านล่างสักหน่อย นี่ครับ แต่อันนี้ มิเตอร์ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับคือให้สเกลขึ้นอย่าใช้ได้ครับผมแค่นั้นเอง แต่นี้เรามาจิ้มนี่ครับ เรายังไม่รู้ว่าเสียหรือดีเนี่ยเราจิ้มขาเนี่ยสองขานี่ครับ ถ้ามันขึ้นได้ครับเห็นไหมครับมิเตอร์ ไม่ขึ้นครับ เห็นไหมครับถ้ามันไม่ขึ้น แตะกันลองแตะกันครับแตะกันมันขึ้นนะครับ แตะกันมันขึ้น นี่ครับขึ้น แต่อันนี้ไม่ขึ้น นี่ครับ แสดงว่า ไอ้ thermo ตัวเนี้ย มันเสียครับ มันก็เปรียบเหมือนสวิตช์ไฟนะครับตัวนี้ เหมือนสวิตช์ไฟเลยที่ว่าตัดต่อกัน แล้วจะมีปลายความเย็นนะครับผมถึงความเย็นแต้มก็จะตัดแป๊ก ให้คอมหยุดทำงานครับผมตัวเนี้ยมันเสียครับผม นี่ครับตรวจเช็คง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมจะไปเอา มาเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนให้ดูเลย อันนี้เป็นขากาวเหมือนสายดินครับ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวผมไปเอาเทอร์โมมาก่อนครับ นี่ครับ เทอร์โมของเขาเรียกนี่ของตู้เย็นประตูเดียวนะครับเดี๋ยวตรวจเช็คว่าใช้ได้ไหมล่ะตัวนี้ตัวใหม่ครับผมถ้ามันใช้ได้จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมวัดมิเตอร์ดูนะครับถ้าใช้ได้ เห็นไหมครับมิเตอร์ขึ้นไหมครับขึ้นครับ นี่ครับ เพราะตัวนี้ มันใช้ไม่ได้ครับมันไม่ขึ้น นี่ครับ แสดงว่าเนี่ยขึ้นตัวนี้ขึ้นตัวใหม่ขึ้น ตัวนี้ไม่ขึ้นครับผมตัวนี้เสีย ก็พูดง่ายว่าสรุปแล้วก็เหมือนกับว่าโยนทิ้งไม่ได้เลยครับผมไม่ต้องเอาอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ตามเดิมนะครับไอ้ตัวนี้เราก็ค่อยคืบมันนะครับ หักไม่ได้นะครับ แต่หักละการต่อกันมันจะขาดทันทีครับมันเป็นแบบคล้ายเหมือนตัวประหลอด ถ้าหักจุ๊บหักแป๊ดเราจะออกไปมันก็จะไม่ขึ้นเทอร์โมจะไม่ขึ้นเลยครับ วัดจะไม่ขึ้นเลย เสียบไปก่อนเลยครับเสียบตามนี้ อันนี้สีอันนี้มันจะเป็นร่องข้างไหนก็ได้ครับ สองเส้นนี้คือเป็นเส้นสวิตช์ไฟ ไม่ใช่ว่าจะไว้ ตรงไหนได้ดีใส่ในบนสองข้างครับผมเอาขึ้นล่างขึ้นบนได้หมดให้เสียบทางสองเส้นครบอย่างเดียว นะครับแล้วใส่ไป ใส่ไปทางเก่า นะครับใส่ไปทางเก่าครับ อันนี้จะออกมาตามนี้เขาก็จะมี ลายออกไปนี่ครับ เพราะว่า ตามลายเลยค่อยๆนะครับวางหน่อยตรงนี้มันหักได้นะครับออกไปใจเย็นสักหน่อยครับห้ามหักเด็ดขาดครับถ้าหักเสียเลยครับหักก็จะมีเสียงมันจะดังฟี่ออกมาคล้ายๆเหมือนลมประหลอดออก นี่ครับแล้วก็ ใส่ไปให้เหมือนเดิมอย่างเก่า เขาเรียกว่า ใจเย็นใส่ถอดมาไงแล้วจำไว้ด้วยครับสำหรับผู้ยังไม่เคยถอดต้องใจเย็น ใส่ยังไงเข้าไปอย่างนั้น ต้องใจเย็นสักนิดหนึ่ง นี่ ให้เขาเข้ารูปเข้าทรงเขา ทำไงเขาจะไม่เข้านั่นครับ นั่นเลย แล้วก็ใส่น็อตไปครับ เพราะว่าจำไว้ว่า น็อตตัวบนนี้มันจะยาวกว่าเขา ครับจะยาวจำไม่ง่ายยาว น่าจะใส่นี่แล้วเดี๋ยวเสียบขันน็อตเรียบร้อยก่อนคิดว่าชัวร์ 100% ครับเพราะว่าเราวัดดูแล้วเทอร์โบมันไม่ต่อกัน ง่ายๆครับตู้เย็นประตูเดียวเราสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยครับ ตรวจเช็คได้เบื้องต้นครับถ้าคอมมันเดินค่อยว่าอีกทีนะครับนั่นคือต้องถึงมือช่างนะครับเดินแล้วไม่เย็น ดูให้เรียบร้อยนะครับ พอแน่นอยู่มือตื้อๆครับไม่ต้องใช้กำลังครับงานตรงนี้ใช้กำลังไม่ได้ครับ อันนี้ตุ่มนี้ใส่ทีหลังนะครับเราใส่นี่ไปก่อน นี่ครับใส่สวมตุ่มนอกไปก่อนครับแล้วเข้าตุ่มใน ตุ่มไหนตุ่มนี้ ส่วนมากตู้เย็นประตูเดียวเนี่ยผมจะแนะนำให้ไม่ต้องกดละลายน้ำแข็งนะครับเพราะตุ่มนี้ถ้ากดบ่อยๆมันเสียหายได้ครับบางคนชอบกดละลายไม่ต้องครับชักปลั๊กเลยครับเอาง่ายๆชักปลั๊กไปเลย เร่งๆประมาณเร่ง1 2ดูครับว่า ดูตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวพอนี้ยังไม่เรียบร้อยดี เพราะตัวเนี้ย ปลายของมันเนี่ยจะต้อง แนบนะครับ ดันเข้าไปครับค่อยๆดันเข้าไป มันยาวจัด แล้วเราถ้าเอาไว้โผล่มายาว เดี๋ยวมันก็จะขวางแกะกะ ใส่ของไปมันก็จะเกี่ยวร่วงได้ถ้าตัวนี้ร่วงมาเป็นยังไงครับคอมจะไม่ตัดนะครับ จะนานตัดมากครับผม เพราะว่า มันไม่ปลายเนี้ยต้องให้ใกล้ๆอยู่นี่ครับเห็นไหมครับ ปลายเนี้ยปลายประหลอดเนี่ย ต้องใกล้ๆกับช่องพิษ ถ้าห่างจัดคอมก็จะทำงานนานครับผมมันจะไม่ตัดครับผมนานตัดน้ำแข็งก็จะพอกเยอะ พอกเยอะทีนี้งานก็จะงอกตัวนี้เห็นเยอะจัดบางคนบางท่าน ละลายน้ำแข็งไม่ทันใจเอามีดแคะไม่ได้นะครับถ้าแคะก็ทะลุน้ำยารั่วออกมาหลายเจ้าครับผมต้องระวังเนี่ยครับตัวนี้ให้แจบๆหน่อย จัดเข้าให้จัด ให้เข้าลูกผสมนะครับงับอยู่อย่างนี้ อันนี้ร่วงไม่ได้นะครับถ้าร่วงมาจุ๊บมันจะไม่ละลายน้ำแข็ง ไม่ใช่ไม่ละลายครับมันจะคอมจะทำงานนานปลายมันนี้ไม่แตะกับน้ำแข็งมันจะไม่ค่อยตัดน้ำแข็งก็จะพอกมาเยอะครับแล้วคลายน้ำแข็งมันใจบางขั้นเป่าแล้วก็มีดแทงอย่างว่านะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้เราเสร็จแล้วลองมา เสียบไฟดูนะครับ อันนี้เสร็จขั้นตอนตรงนี้แล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทีนี้หันมางี้แล้วครับมัน หันง่ายหน่อยตู้เย็นมันเล็ก ทีนี้เรามาดูตรงนี้ ผมเสียบสายนี้ระวังนะครับอย่าให้โดนเส้นทองแดงนะครับสายไฟสองเส้นนี้ ระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เสียบไฟลงครับ เสียบไฟเลย ถ้าเสียบก่อนครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เสียบมาแล้วไฟต้องติด220 โวลต์ต้องมานะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดู เพราะว่าถ้ามีมิเตอร์นะครับ ลืมนะครับปรับสเกลก่อนครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ครับ250ตก250 โวลต์ มันมาครับผม เห็นไหมครับ ไฟมาแล้ว ทีนี้คอมจะเดินไม่เดิน อยู่ที่อีกอย่างหนึ่งครับถอดปลั๊กก่อนนะครับ เราหาวิธีหาไฟมาตรงนี้ก่อนให้ได้ก่อนอย่าลืมนะครับถอดปลั๊กก่อน อันนี้คือหาได้ง่ายครับผมหลอดไฟขั้ว มาลองทุนก็ไม่กี่บาทครับก็ลงทุนสักหน่อย เพราะเพื่อความสะดวกสบายในการตรวจเช็ค นี่ครับตัวนี้จำไว้ครับเส้นลักษณะเส้นดำเนี่ย ถ้าคนยังไม่เข้าใจที่ถอดมาก็จำสีไว้สีดำเนี้ย เป็นอยู่บนเส้นเสียบของ overload ตัวนี้เขาเรียก overload นะครับ เสียบไปก่อน การครัวจำไม่ได้ก็ถ่ายโทรศัพท์ไว้ อันนี้มีขาเดียวง่ายครับ ขาเดียวคือไม่มีตัวช่วยสตาร์ทไม่ต้องใช้ cap ครับผมเสียบไปเลยครับเสียบตรงล่างให้มันเข้า เดี๋ยวแล้วบางท่านจะไม่รู้ นี่ครับสองรูเนี้ย มันเข้าสองรูของคอมนี้ให้ได้นะครับ ให้เข้า ไม่ใช่ว่าเข้าขาเดียวต้องดูให้ถี่ถ้วนว่าเข้า แต่อันนี้คงเดี๋ยวผมต้องหามาใส่ที่หลังเขากรอบไว้แล้ว ครับผมไม่เป็นไรนะครับเพราะถ้าเราไม่มีมาครอบเดี๋ยวให้มันติดก่อนค่อยหามาใส่ไม่มีครอบเพราะว่าอันตรายเดี๋ยวเสียบปลั๊กได้เลยครับเสียบปลั๊กดูว่าคอมเดินหรือเปล่าครับ แน่ครับ เห็นไหมครับเสียงคอมเดิน นี่ครับแสดงว่าปัญหาเราจบแล้วแต่ที่คอมเดินเนี่ยความเย็นต้องมีแน่นอนเพราะว่าปัญหาของมันคือคอมไม่ทำงานเนี่ยคือยังไงก็ไม่เย็นคือมันเสียตรงที่ว่าคอมมันไม่เดินความเย็นจะไม่มีแน่นอนแต่ถ้าคอมเดินแล้ว ความเย็น จะมาแน่นอนครับผม นี่ครับร้อนจีเลยครับผมอย่างง่ายๆครับผมนี่ไหนนะครับที่ผมโยนมานี่ครับ ง่ายๆครับตรวจเช็คตู้เย็นเบื้องต้นตู้เย็นประตูเดียวตรวจเช็คง่ายๆครับว่าคอมมันไม่เดินสาเหตุอะไรที่มันเสียแต่ว่าตู้เย็นไม่เย็นต้องดูก่อนครับคอมเดินไม่เดินตรวจเช็คตามอาการที่ผมทำให้ดูนี้ แล้วจะรู้ครับผมง่ายๆนะครับสรุปแล้วตัวนี้ครับเสียครับ โยนทิ้งไม่ได้เลยสรุปง่ายๆคือสำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่างหนูแล้วครับครับผมครับสวัสดีครับ สรุปแล้วเทอร์โมเสีย เรียบร้อย แผงร้อนแล้วเย็น